รับประกันความถูกใจแน่นอนนะครับในคลิปนี้หลายๆท่านเคยเป็นเหมือนกันไหมครับ อยากใช้สื่อใช้เกมในการเรียนการสอนแต่มีเวลาน้อยเกินไปในการสร้างนะครับ หรืออาจจะมีเวลาไม่มากพอเนี่ยก็เลยนะครับไม่ได้นำไปใช้แต่วันนี้ครับ Teachdent Share เนี่ยได้รวบรวม ห้า เว็บไซต์สื่อเกมสุดยอดสุดเจ๋งนะครับ ที่บอกเลยว่ามีเกมที่เราเนี่ยสามารถค้นหาจากคุณครูท่านอื่น หรือท่านใดๆก็ตามนะครับ ที่แบ่งปันเอาไว้ แล้วนำไปใช้เพื่อการเรียนการสอนได้ โดยที่เราไม่ต้องสร้างเอง ประหยัดเวลาเจ๋งมากๆ ง่ายมากๆ มีเว็บไซต์ไหนกันบ้าง ตามกันต่อในคลิปนี้ครับ เกมสนุกสนุกสื่อโดนๆที่ไม่ต้องสร้างเอง แต่มีคุณครูใจดี มีหลายๆท่านนะครับ ใจเมตตาแบ่งปันเอาไว้ มีเว็บไซต์ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามและนำไปใช้กันในคลิปนี้เลยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และบอกเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยมีสื่อเกมที่ใช้ได้ทั้งประถมแล้วก็มัธยม ส่วนจะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับ มีวิชาที่ทุกท่านต้องการมากน้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวติดตามกันต่อที่คลิปนี้ แล้วก็ลองไปค้นต่อกันดูได้เลยนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านดูคลิปของ Teachdent Share มาหลายคลิปหรือยัง หรือเพิ่งเข้ามารู้จักกันคลิปแรกนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ในการพัฒนาการสอนไม่ว่าสื่อเกมเทคโนโลยี สื่อแบบออฟไลน์นะครับ กิจกรรมต่างๆ ที่สามารถใส่เนื้อหาได้ออกแบบเองได้ มีเยอะแยะมากมายให้ติดตามกันใน YouTube ของ Teachdent Share นะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่เว็บไซต์แรกกันเลยครับ เว็บไซต์นี้ไม่รู้จักไม่ได้เลย และมีเทคนิคในการค้นหาง่ายๆ มาแบ่งปันด้วยนะครับ เว็บไซต์แรกก็คือ WordWall นั่นเองนะครับ wordwall dot net หลายๆท่านคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ อัปเดตกันนิดนึงดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์ WordWall ยังสมัครฟรีอยู่ไหม แล้วสมัครฟรีเนี่ยสร้างได้กี่เกมนะครับ คำตอบคือยังสมัครได้ฟรี เพียงแค่ใช้ Gmail ในการเข้าง่ายๆก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดสมัครตอนนี้สร้างได้สูงสุดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยแบบฟรีเคยสร้างได้ ห้า เกม แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สาม เกมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกกันได้เลย ทีนี้ถามว่าเวลาเราต้องการจะค้นหาเกมในเว็บไซต์ WordWall ที่จะนำไปใช้ให้ตรงกับเนื้อหาของเราเนี่ย เราจะค้นอย่างไร ลองค้นด้วย สอง วิธีการง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ วิธีการแรกเลยนะครับ ก็คือการมาที่ชุมชนตรงนี้นะ ด้านล่างของเว็บไซต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีสื่อเกมประมาณหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาตรงนี้จากที่เห็นเนี่ยก็จะมีทั้งภาษาไทย มีทั้งคณิตศาสตร์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเขาจำกัดแล้วนะครับ ที่เขียนไว้ตรงนี้อัปเกรดสำหรับการค้นหาชุมชนแบบไม่จำกัด แต่เราสามารถใช้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการค้นหาเกมในเว็บไซต์นี้ได้ อย่างเช่นนะครับ ผมจะลองไปที่ Google นะ แล้วพิมพ์แบบนี้นะครับ คอม อ่ะผมจะลองพิมพ์เกี่ยวกับในเรื่องของจดหมายก็แล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ Word Wall ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้ง นี่นะครับก็จะเจอนะครับสื่อเกมที่เกี่ยวกับกฎหมาย เราก็สามารถที่เกี่ยวกับจดหมายนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่า เอ๊สื่อเกมที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยจากที่เราค้นหาเนี่ยมันตรงกับเนื้อหาของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดกดเข้าไปแล้วทดลองเล่นแล้ว เห็นว่าตรง เห็นว่าใช้ได้ เราก็เพียงแค่ส่งเกมเกมนี้ไปให้กับนักเรียนโดยการส่งที่ลิงก์นี้ได้เลย แต่การส่งลิงก์ไปตรงๆเนี่ยจะไม่มีการบันทึกคะแนนมาเก็บไว้ เล่นเพียงแค่ทบทวนความรู้ เล่นเพียงแค่เสริมการสอนนะครับ เล่นเพียงแค่ให้นักเรียนเนี่ยได้ความรู้เพิ่มเติมเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนก็ได้ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ส่งให้นักเรียนเล่น คุณครูก็เปิดเกมนี้นะครับ ขึ้นที่จอคอมพิวเตอร์ จอทีวี โปรเจคเตอร์ แล้วเป็นคนควบคุมนะครับ หรือถามนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนตอบได้เลย เป็นการทบทวนความรู้ เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับ อยากลองแบบไหน สะดวกแบบไหนนะครับ อยากส่งไปให้นักเรียนเล่น ถ้าเกิดนักเรียนมีอุปกรณ์นะครับ หรือจะพาเล่นในห้องเรียน ในชั้นเรียนไปพร้อมๆกันก็ได้ สนุกกันคนละแบบ มีเอกลักษณ์เจ๋งๆ คนละอย่างนะครับ ยังไงก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ค้นเกมจากเว็บไซต์ WordWall ไปปรับใช้กันดูนะครับ นี่คือเว็บไซต์แรกครับ ในเว็บไซต์ที่สองก็คือเกมเปิดแผ่นป้ายสุดหรรษานะครับ และเป็นเบอร์หนึ่งของเกมเปิดแผ่นป้ายทั้งหมดเลยก็ว่าได้จากประสบการณ์ส่วนตัว และจากที่คุณครูหลายๆท่านได้มีการรีวิวนะครับ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท แบมบูโซ ดอท คอม นั่นเองนะครับ ถามว่าเราจะไปค้นหาเกมของท่านอื่นๆที่ไหนนะครับ เราต้องเข้าระบบมาก่อน ต้องสมัครสมาชิกมาก่อน ซึ่งในตอนนี้ยังสมัครฟรีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการเอาไว้บนนี้เลยนะครับ หรือจะไปดูท้ายคลิปก็ได้ เราจะกดไปที่ My Library นะครับ อ่าเราจะกดไปที่เกมนะครับ ตรงนี้เมนูเกมนะครับ แล้วก็กดเกมหนึ่งครั้งนะ นี่นะครับ มันก็จะมีเกมมากมายเลย ให้เรา search หา แต่ก่อนจะ search หาเนี่ย ถ้าเกิดอยากสะดวกนะครับ แนะนำเลือก language เนี่ยเป็นไทยก่อนนะครับ ภาษาไทยก็จะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ อ่า โอเค อยู่นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อของเกม ชื่อของวิชา ชื่อของเนื้อหาลงไปเลย อย่างเช่นผมลองพิมพ์สังคมนะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้ง เอ่อ กด enter หนึ่งครั้งนะครับ หรือจะกดแว่นขยายก็ได้ ก็จะมีนะครับเกมที่คุณครูหลายๆท่านได้สร้างเอาไว้แล้วเปิดเป็นสาธารณะนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูนะครับ ไปดูได้ว่าในเกมนั้นมีข้อคำถามเป็นยังไง สอดคล้องกับเรื่องที่เราสอนมากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมถึงมีเฉลยด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดตรงก็นำไปใช้ ถ้าเกิดไม่ตรงนะครับ ก็อาจจะหาใหม่ได้นะครับ หรืออย่างเช่นลอง search วิทยาศาสตร์นะครับ อ่า ผมจะลอง search วิทย์อย่างเดียวนะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้ง นี่นะครับ ก็จะมีเยอะเลย นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นตัว Q เนี่ยก็จะเป็นจำนวนข้อนะ นี่นะครับ วิทย์ป สาม จำนวน สิบห้า ข้อ วิทย์ป หก จำนวน ยี่สิบเอ็ด ข้อ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ ลองค้นเป็นชื่อรายวิชา ชื่อของเกม ชื่อของเรื่องก็ได้นะครับ และเวลาจะนำไปเล่นก็แค่กด Play ตรงนี้ แต่ต้องเข้าระบบมาก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่เข้าระบบเนี่ยมันจะแบ่งได้แค่สองทีม แต่ถ้าเกิดเข้าระบบมาแล้วมันจะแบ่งได้สี่ทีม อันนี้ก็เป็นวิธีการค้นหาง่ายๆ กดเมนูเกมนะครับ เลือกเกม เลือก language ภาษาไทย แล้วก็พิมพ์เรื่องพิมพ์ชื่อของเกมลงไปได้เลย กดเข้าไปที่เกมนั้นๆ ตรวจสอบเนื้อหา แล้วก็กด Play เพื่อนำไปเล่นง่ายๆ เจ๋งๆ ได้เลยนะครับ ลองดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และเว็บไซต์ที่สามก็คือเว็บไซต์สุดยอดเยี่ยมเกมตอบคำถามห้องเรียนแตกในตำนานที่ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาถึงวันนี้มีด่านมีแมปมากมายที่สนุกสนาน และยังคงเป็นหนึ่งในดวงใจของคุณครูและนักเรียนหลายๆท่าน เว็บไซต์อะไรนะครับ เป็นเว็บไซต์ไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก kahoot dot com นั่นเองนะครับ การหาเกมครับ หนึ่ง ต้องเข้าระบบให้เรียบร้อยก่อน และตอนนี้ยังสมัครฟรีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจรีบสมัครกันเลย หลังจากนั้นนะครับเราจะกดมาที่ Discover นะครับ ก็จะอยู่ล่างในส่วนของ Home หรือบ้านตรงนี้นะครับ เรากดเข้ามาหนึ่งครั้ง แล้วก็ Search Public Content ตรงนี้นะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่าคณิตง่ายๆนะครับ แล้วกด Enter หนึ่งครั้งนะ ก็จะขึ้นเกมนะครับ เพียบเลยขึ้นมาตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกได้ มีคุณครูหลายๆท่านเปิดเผยไว้เป็นสาธารณะนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ นี่เลย ก็จะมีนะครับคำถามมีช้อยมีตัวเลือก เราก็สามารถมาตรวจสอบดูได้ว่านะครับ มันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ อ่า อย่างเช่นผมลอง search นาฏศิลป์ดูซินะครับ มีไหมนะ โอ้ นาฏศิลป์ก็มีเพียบเลยนะครับ นี่เลย โอ้โห น่าสนใจมากนะครับ ลองพิมพ์คอมพิวเตอร์ดูบ้างนะ โอ้ อันนี้ก็เยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่ทุกท่านต้องการนั้นจะมีหรือเปล่า มีเพียงการเข้าระบบมาสมัครสมาชิกมาแล้วก็มา search มาค้นดู จึงจะเป็นคำตอบที่แน่ชัดและชัดเจนว่ามีหรือไม่มี ยังไงอย่าลืมมาลองค้นกันดู และนำไปใช้กันดูนะครับ แล้วเมื่อค้นแล้วเมื่อ search แล้ว ลองนำนักเรียนเล่นในโหมดคลาสสิกก่อนก็ได้ แต่โหมดที่แนะนำผมแอบกระซิบตรงนี้เลยนะ ก็คือ Robot Run นะครับ อย่าลืมพานักเรียนไปลองนะ เกมนี้บอกเลยว่า เล่นจนไม่อยากไปเรียนวิชาอื่นเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อชวนพิสูจน์กันนะครับ และเว็บไซต์ที่สี่เป็นเว็บไซต์ไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเพื่อนสนิทของ Kahoot นั่นเองคือ quizizz ดอท คอม นะครับ quizizz ดอท คอม ตอนนี้ก็มีการพัฒนาไปอย่างมากมายหลากหลายแบบก้าวกระโดดมากๆ มีโหมดมี map ใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ยังไงทุกท่านก็ลองมาสมัครสมาชิกกันดูก็แล้วกัน ตอนนี้ยังสมัครฟรีอยู่นะครับ และที่สำคัญก็คือใน Quizizz เนี่ยแบบฟรีๆเลยนะ นักเรียนสามารถเข้าเล่นได้สูงสุดถึง ถึง ถึงนะครับ เมื่อไหร่จะพูดสักทีนะครับ ถึง หนึ่งร้อย คนด้วยกันนะครับ นี่คือความเจ๋งเลย และเวลาเราหาเกมของคุณครูท่านอื่น หรือท่านใดที่แบ่งปันไว้เนี่ย หาตรงไหนนะครับ จะ search ตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะกดไปที่ Explore ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ กด Explore นะครับ แล้วก็กดค้นเลย อย่างเช่นผมลองค้นว่านะครับ คำเป็นคำตายนะ ลองดูซิว่ามีไหมนะครับ อ่ะผม search แค่คำเป็นเฉยๆก็ได้นะครับ โอเค ลองมาดูกันนะ นี่เลยนะครับ มีคำเป็นคำตายเพียบเลยนะครับ ก็จะบอกด้วยว่าของชั้นไหนนะครับ ป ห้า จำนวนกี่ข้อนะครับ ป หก จำนวนกี่ข้อนะครับ อันไหนที่เป็น question ก็จะเขียนว่า question นะ ตรงไหนที่เป็นสไลด์ก็จะเขียนว่าสไลด์ตรงนี้นะครับ แล้วด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีนะครับตัวอย่างของคำถามนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างของ choice แล้วก็คำตอบด้วย เราก็สามารถที่จะมาตรวจสอบได้นะนะครับ ว่าเป็นยังไง เอ๊ะมันตรงกับที่เราสอนไหมนะ มันตรงกับที่เราต้องการไหมนะ มันอาจจะไม่ตรงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดมีความใกล้เคียงกับเนื้อหาที่เราสอนเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกไปใช้ได้นั่นเองนะครับ การนำไปใช้ก็แค่กด play ตรงนี้แล้วกด start now เลย พอกด start now แล้วก็จะเจอโหมดต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น classic mode อ่า Mystery Mode นะครับ หรือแม้กระทั่ง Paper Mode ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ให้นำไปใช้กันแบบง่ายๆ แบบฟรีๆ ประหยัดเวลาด้วย ยังไงอย่าลืมมาค้นและลองส่งต่อเกมสนุกๆ ในเว็บไซต์ Quizizz ในโหมดต่างๆ เพื่อที่จะสร้างความสนุกสนาน บรรยากาศแบบ Active Learning ในห้องเรียนนะครับ รับประกันความสนุก แต่อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์นะครับ ไปสู่เว็บไซต์สุดท้ายกันครับ และเว็บไซต์สุดท้ายก็คือ brookes dot com นะครับ อีกหนึ่งเกมที่มีด่านเยอะมากๆ มีโหมดเยอะมากๆ แล้วก็นักเรียนเนี่ยเล่นแบบฟรีสูงสุดได้ถึง หกสิบ คน และทุกท่านครับในตอนนี้เว็บไซต์ Blooket ยังคงสมัครฟรีด้วยนะ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็มาลงทะเบียนสมัครกันแบบฟรีๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการค้นหาเกมของคุณครูท่านอื่นนั้นทำอย่างไรทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเราก็จะกดไปที่ Discover เลย หลังจากนั้นนะครับก็แค่ใส่นะครับชื่อของเกมเนื้อหานะครับ หรือเรื่องที่เราต้องการลงไปนะครับ อย่างเช่นผมลองพิมพ์คำว่าประวัติศาสตร์นะอ่าผมลองพิมพ์นะครับ ประวัติ โอเคเรากด enter หนึ่งครั้งนะครับ หรือกดปุ่ม search ก็ได้ ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีบอกด้วยว่าเป็นเรื่องอะไร มีจำนวนกี่ข้อหก ข้อ สิบสอง ข้อนะครับอ่าผมลองกดไปที่ อันในส่วนของ สิบ ข้อตรงนี้ดูนะครับ นี่เลยพอกดไปแล้วก็จะมีนะครับตัวเลือกมี choice มีเฉลยด้วยเราก็ไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมันตรงกับที่เราสอนหรือเปล่านะ ถ้าเกิดตรงก็กด host เกมได้เลยนี่นะครับ แล้วก็เลือกโหมดที่ต้องการได้เลยสนุกทุกโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดขโมยทองแฮกเกอร์โหมดเอ่อ Battle Royale นะครับ สนุกมากๆ อยากจะชวนไปลองในทุกๆอันนะครับ ลองทยอยวันละ หนึ่งถึงสอง โหมดก็ได้ หรือนะครับ หนึ่ง เดือน สอง เดือนนี้นะครับ ก็อาจจะลองกับห้องนั้นในเกมนี้ ลองกับห้องนี้ในโหมดนั้นนะครับ ที่พูดมาทั้งหมด ห้า เกม สามารถที่จะค้นหาเกมจากคุณครูท่านอื่น หรือท่านนะครับ ทุกท่านเลยที่ใจดีแบ่งปันเอาไว้แบบสาธารณะนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่ล่างคลิปนี้ได้เลย และที่สำคัญที่สุดฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เขามีสุภาษิตว่าตีเหล็กต้องตีตอนที่มันร้อนๆ ล้างจานตอนที่เพิ่งกินเสร็จก็จะล้างง่ายที่สุดนะครับ หมายถึงว่าดูคลิปนี้จบแล้วพรุ่งนี้วันจันทร์ อยากจะชวนทุกท่านลองส่งต่อสักหนึ่งหรือสองเกม ถึงห้องเรียนของทุกท่านเอง ได้ผลเป็นอย่างไร อย่าลืมมาคอมเมนต์แบ่งปันที่ล่างคลิปนี้ หรือจะ inbox มาแบ่งปันแชร์นะครับ ลงไปบน Facebook แล้วแท็ก Teachdent Share เพื่อให้เห็นภาพบรรยากาศแห่งความสุขสนุกสนานที่ทุกท่านได้พิสูจน์ด้วยตัวของทุกท่านเอง Teachdent Share เป็นกำลังใจให้และสนับสนุนในการใช้สื่อใช้เกมในการเรียนการสอนวันละ หนึ่งถึงสอง เกม ค่อยๆพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อย สนุกกับการสอนไปด้วยกันครับ